นี่อย่างนี้
โอ
แต่ถ้าเราทำกินเองอย่างเงี้ยเราไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ
้
ถ้าละถ้าคนไหนชอบเผ็ดเนี่ยเราใส่พริกทอดได้เลยนะคะพริกทอดเป็นเม็ดอ่ะ
ครับ อ๋อ
ใส่ลงไปใช่ค่ะ
ครับ
อ่านี่เห็นไหม
โอ้ใส่ใบมะกรูดแล้วสีสันมันจะสวยงามขึ้นเยอะเลยนะพี่
นี่สวยเลยค่ะ สวย
โอ้น่าทานมากครับ
น่าทานด้วย ใบมะกรูดเนี่ยมันจะหอมใช่ไหมคะกรอบๆเวลาเราเคี้ยวกับหมูคู่กันเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
มันจะเพิ่มความหอมความแบบฟินเลยเวลาเราทานเนี่ยคือ
อ่าฮะ
มันทำให้ไม่เลี่ยนนะคะมันตัดตัดความเลี่ยนไปได้ด้วยใบมะกรูดเนี่ย
ครับ ครับผม
นี่นะคะ
อืม
นี่คือเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของเรา
ครับอันนี้คือ
เรียบร้อย
คืออะไรนะพี่เมนู
อ่าน้ำพริกเผากากหมูเชียงฮาย
อ่าน้ำพริกเผากากหมูเชียงฮาย
ใช่ค่ะ
ครับผมใครสนใจมา
อ่า
สั่งทานได้นะฮะที่ร้าน
ที่ร้านพี่อ้อนค่ะ
เจ้อ้อนแคบหมูตลาดนานาเจริญลำลูกกาคลองสองนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไว้เจอกันนะคะ
อ่าเจอกันคลิปหน้าครับ
เดี๋ยวจะ ค่ะ เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะคะ
ครับผม
ค่ะคอยติดตามนะคะ ช่องของอ่าน้องโต้งนะคะปืนโต
ครับ <laughs> ครับผมขอบคุณมากครับพี่
YouTube นะคะ โอเค ขอบคุณครับ
ครับ